สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย พี่ป้อมลาวบอกมาเอาหน่อไม้เบิ่งแหน่ จนมันสูงขึ้นเบิดแล้ว ป๊าด เต็มอาญะเลยพี่น้องเอ้ย นี่สามสี่หน่อ เดี๋ยวสิไปบอกลาวก่อน นี่หน่อหนึ่ง นี่ นั่นหน่อหนึ่ง นี่สองหน่อ นี่อีกหน่อหนึ่ง ป๊าด จนมันขึ้นสูงพี่น้องเอ้ย ป๊าด คือหลายแท้ นี่ จุมุจิมิอยู่นี่ ตาย ตาย แตกบุบุบิบิแซวเลย เดี๋ยวสิบอกลาวก่อน ว่ามันมีหลายอยู่ ป๊าด มันขึ้นจนสูงพี่น้องเอ้ย แตกจุบุจิมบิเลย หน่อบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งแน่ นี่ เดี๋ยวสิไปบอกพี่ป้อมก่อนว่ามันขึ้นหลายแล้ว ป๊าด มันขึ้นจนยาว เบิ่งแน่ เฮาบ่ฮู้ว่ามันขึ้นเนาะ ฝนตกมันขึ้น แต่ก่อนเฮามาเบิ่งมันก็บ่ได้ขึ้นจั่งซี้ เดี๋ยวสิบอกลาวก่อน เดี๋ยวสิมาหักเอา สิซื้อลาวนี่ละ เอาไปแกงกิน ขึ้นเต็มอาญะเลยพี่น้องเอ้ย ตุมุติมิแซวเลยนี่ หน่อมันแทงออกมาข้างนอกก็บ่ข้างนอกนี่ อันมันขึ้นสูงแล้วเฮาก็บ่ต้องเอาเนาะ เฮาเอาต่ำๆก็พอแล้ว แกงบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเนาะ พักมาเอาคลิปป่าบ่อนหน่อไม้ถิ่มเฮือนไว้พี่น้องเอ้ย ข่อยโพดโพอีหลีแล้วไดนี่ เดี๋ยวสิบอกลาวก่อน สิมาซื้อนำลาวแล้วก็สับเอาไปแกง แล้วก็เฮาไปซื้อข้างนอกมันบ่แซ่บเด้ เฮาสับเอาต้นนี่ โอ้ย เสียดายเด้ พ่อแม่เอ้ย นี่ เอามีดมาฟันเอาก็ได้เด้นี่ มันขึ้นสูงส่ำนี้ก็เอาได้คือกันเนาะ นี่ งามงามเบิ่งแหน่ บ่ฮู้ว่ามันหน่อไม้มันออก ลาวก็บอกอยู่ว่ามาหาเอาเด้อ มาหาเอาเด้อ กะว่ามาหาแล้วมันบ่ขึ้น พี่ป้อมเลยว่าจั่งซี้ ตายตาย ร่มรื่นเย็นดี โอ้ย พี่น้องเอ้ย หน่อใหญ่ๆงามๆ ข่อยทิ้งเฮือนไว้ ข่อยย่างมาหาถ่ายคลิป โอ้ย ข่อยก็โพดก็โพอีหลีเด้ บ่มีลูกค้าเนาะ บ่มีคนมาซื้อของ เขาไปลอยเอาเงินซะเนาะ เต็มอาญะเลย โอ้ย เบิ่งแหน่ จนหมอขึ้นสูงเต็มอาญะเลย เฮาบ่ฮู้ว่ามันขึ้น โอ้ย ยุง หลายหน่ออยู่ เดี๋ยวสิไปหาลาวก่อน ได้แล้ว ได้ของกินแล้วมื้อนี้ นี่ละ สูงก็สิหักเอา สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย